เฮ้ยคุณเห็นอย่างนั้นจริงเลยปะ เหรอ
ไม่บอก
อ่ะเรื่องซื้อของเก่าเนี่ยนะครับหลายๆคนก็จะเจอกับสิ่งที่ไม่คาดคิดเห็นกันหลายกรณีเลยทีเดียวซึ่งงานนี้นะครับคุณสมาร์ท
ค่ะ
กฤษฎาเองพระเอกดังก็ได้ออกมาเล่าประสบการณ์หลอนหลังจากเขาซื้อตอไม้เก่าแก่อายุ 20 ปีคุณมาตกแต่งบ้านนะ
ค่ะ
เจ้าตัวบอกมาแบบตัวเป็นๆเลยต่อหน้าเลยอ่ะจนต้องขนออกไปไว้นอกบ้านแล้วก็รีบนำไปทำบุญทันทีเลยนะฮะซึ่งเรื่องดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เพิ่งเคยเจอครั้งแรกด้วยครับ
อืม
ไปซื้อจากบ้านเก่ามาหรือว่า
ซื้อจากเป็น
เป็นตอเลย
ตอมาเลยครับก็คือเป็นบ้านทรงไทยอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไปเจอก็เลยขอซื้อมาผมเลี้ยงนกเมื่อก่อนเลี้ยงนกใช่ไหมฮะก็เลยอยากจะได้ตอไม้มาให้นกอยู่มาเจาะรูให้นกอยู่ก็เลยไปถ่ายละครแล้วก็เลยขอซื้อมาเอากลับมาจากต่างจังหวัด <laughs> มีฮะถ้าเกิดเฉพาะคนสนิทจริงๆถึงจะรู้ผมก็ไม่ได้ค่อยอยากเล่าอะไรเงี้ยบางทีแต่ว่าอันเนี้ย
มีอะไรติดมากับตอไม้ไหมครับ
เอาเข้ามาแล้วเจอเองคือเอาเข้ามาวันแรกวันที่สองเนี่ยก็คือผม สองทุ่มครึ่ง ผมก็คุยโทรศัพท์ดูทีวีปกติเปิดไฟอะไรเงี้ยฮะแล้วก็มองไป ดูทีวีอยู่คุยโทรศัพท์ไปด้วยเสร็จปุ๊บมองมาอีกทีก็คือมีแล้วมานั่งค่อมอยู่
นั่งคล่อมที่ไหน
ค่อมผมอะฮะแต่ว่าผมเป็นขายืดไปเงี้ยเหมือนกับนั่งดูทีวีแล้วขายืดไปก็คือนั่งแต่ว่าเขาไม่ได้ทับบนผมนะฮะบนตัวผมก็คิดแล้วเอ๊ะ คือใครนึกว่าเป็นโจรหรือเปล่าก็ไม่ได้อะไรก็เลยมองกันอยู่ประมาณ1 นาทีเสร็จปุ๊บก็เอ้ยบ้านเราเคยติดล็อกเหมือนแค่โรงแรมอย่างเงี้ยฮะเป็นตัวเกี่ยวไว้ก็ไปมองประตูปรากฏว่ายังล็อกอยู่ก็เลยเฮ้ย ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่คนละก็เลยกลับมามองอีกทีพอมองอีกทีก็ยังอยู่ทีนี้ก็เลยรู้แล้วเอ้ยไม่ใช่คนแล้วทำยังไงดีสวดก็ไม่เป็นผมสวดไม่เป็นก็เลยทำไงดีงั้นหลับตาแล้วกันดูซิจะหายไหมพอหลับตาหายไปดูอีกทีหายครับเขาก็เป็นคนจีนนะฮะแล้วก็อายุประมาณสักเกือบ50ก็ใส่กางเกงขา เสื้อ
ตัวกลวยเสื้อกลวยเหรอ
เขาเรียกเสื้อกก๊วยป่ะฮะที่เป็นแขนสั้นสีขาว
สีขาวกางเกง
แล้วก็เป็นเม็ดๆแล้วก็กางเกงสีกากี
ผ้าแพร
แต่พอเจออันนั้นผมด้วยเป็นคนไม่ค่อยเชื่อแล้วก็ไม่กลัวอยู่แล้วตอนแรกอะไรเงี้ยฮะไม่เคยเจอพอเจอก็เลย ยังงงๆอยู่แต่ว่าพอไปเล่าให้ที่บ้านฟังที่บ้านกลัวกันครับก็เลยย้ายไม้นั้นออกครับคุณพ่ออีกวันหนึ่งเขารู้สึกไม่สบายใจพี่สาวด้วยก็เลยบอกว่าเฮ้ยย้ายไปไว้ที่อื่นเถอะก็เลยย้ายแล้วก็ไปทำบุญให้
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ